สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยตอนเดิกพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกสาวบ่นอน
กดลูก
คือของหลิ้นใหม่พี่น้องเอ้ย ก็คือป้าจ่อยไปซื้อนมเนาะมื้อวานนี้นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแถมเนาะ แถมอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ของหลิ้นเนาะ ซื้อนมห้ากล่องเนาะ เบิดล้าน ล้านปลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นแถมนะ มื้อวานนี้มาแหละมันบ่มีถ่าน พ่อเพิ่นหากะซื้อถ่านมาให้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เลยมาให้เพิ่น เพิ่นก็ตื่นเต้นไปรอบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ดิ้น ธุจ้าแน่พ่อลูกเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย ธุจ้าลูก ธุจ้ากัน ธุจ้ากัน ธุจ้า ธุจ้ากัน เบิ่ง
บ่ชวนนะ อยากดิ้น
ให้อ่ะ กด กด กดดู
ไฟนี่มันปิดบ่ได้บ่
ปิดบ่ได้นะ มันจะปิด
จักสิแม่นลูกหรือพ่อม่วน กดอยู่ลูก กดอยู่ ไปให้ลูกกดเองเด้อ โอ้ย ใช่แล้ว
กด กด กด
ซื้อนมไอคิวพี่น้องเนาะ เพิ่นได้แถมของหลิ้น ซื้อห้ากล่องพู้นใดพี่น้องเอ้ย จั่งได้เนาะ มือแส่เลยบ่
<laughs> มือแส่เลย กดค้างเลยนี่ อ่ะ
ใช่ พอปิดก่อน ปิดก่อน ดูเสียงเพลงมันนะ จะเปิดมึงได้ ยังม่วนไปเลยบาด ปิดเสียงเพลงมันก่อน มันกดมึงอันนั้นน่
ปิดตัวไหน
ยังดัวบาด ลูกบ่ฮู้เด้บาด
นี่ปิดอ่ะ
ลองมึงดูบาดนี่ เพิ่นฟังอยู่บ่อนเสียงมันดังที่ได้เพิ่น
ไอ้ กดเป็นบ่ลูกบ่ เบิ่ง
ไมค์มันนี่ก็ใช้งานไล่จบเจือแล้วพี่น้อง ไมค์มัน นี่ นี่ไมค์นี่ลูก
เอ้ย สิอมนี่
บาดนี่ เบิดแล้วบาดนี่
เบิ่งลูกเบิ่ง
<laughs>
เบิ่ง
จบเจือลูกละ
อ่ะ ฮ้องเพลง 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 ฮ้องใส่
เปิดแล้วบ่
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
จะว่าใส่ใกล้หูลูก
สบายดี สบายดี บาดเอ้ย บาด บาด บาด
นี่เด้ เธอ
บาดเอ้ย
เธอฟังเสียงไอ้นี่เด้
บาด บาดน้อย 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 จ๊ะเอ๋
บ่แม่นลูกหลับหรือบ่นะพ่อ
เออ เอา กด เอามาเล่นนี่ เอา เอา
อ่ะ กดมึงดูลูก ใช่ลูก บ่ได้กดกะลังบ่นะ
อยากนอนนะ อยากนอนนะ
หาวแล้วเฮ้ย ปิดก่อนนะ พอเสียงเพลงมันนะ
เออ ปิดตัวนี้
เออ กด กดดู กดนะ กด กดอันนั้นลูก ลำๆ นะลูก นี่ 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 มือเจ้านี่ กด
นี่ กดตัวนี้ลูก
นี่ลูกนี่ กดลูก กด
กด กด
เออ นั่นแหละลูก ฉันแหละ ตึงแบบนี้
เอา กดไหม
จับมือลูกชายหาพ่อ จับมือลูกชายหา สิได้เฮ็ดดีนะ
เอา กด ไหน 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 ใช่ลูก
ไปหากดปุ่มพุ้นได้
นี่ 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 นี่
ไหน บ่เต้นแล้วว่ามื้อนี้
ไหน
ฟังเพลงเหรอ มันก็มีโดเรมีฟาซอนนะ
เพิ่นเล่นนะ คือว่าตาบ่ได้เบิ่งเล่น เล่น เพิ่นเล่นเนาะ เฮ็ด เพิ่นเล่นนี่ นะ
กระแดนว่ามันดิ้นได้เนาะ ของแถมมันซื้อพี่น้องเอ้ย เฉพาะซื้อก็จักบาทหลายบาทเติบจังเนาะ หลายพันเติบจังเนาะพ่อเนาะ เฉพาะซื้อเนาะ
เฮ้ย ประมาณ 300,000
ซื้อนี่ ประมาณ 300,000
โอ้ย ประมาณนี้เหรอวะ บ่ฮู้กัน บ่ได้สั่งตาม
ลูกข่อยเปิดเด้อพุ่นนะ เอาไม้ใส่ดูลูก เอาไม้ใส่ดู
เอา ปิดน้ำ โล โล Happy birthday to you.
พ่อก็พ่อผีบ้าบัดนี้
เฮ้ย เบิ่ง สิเล่นลองเบิ่ง มันเล่นแนวใดนี่ มันคือ
แม่นลูกข่อยอยากนอนนะ จักแนมมึงมานอน
เอาเสียงเขียดขึ้น บ่แม่นเนาะ บ่ได้ เอา กด
มีแต่อยากฟังบ่อนมันมีเสียง
ลำโพงมันนี่
โอ้ สงสัยบ่อนนั่นพู้น <laughs> มันมีเสียงหันบ่ลูกบ่ มันมีเสียงหันบ่ลูก
ไหน เอา กด
<laughs> ที่แน่ๆ นี่พ่อม่วน บ่แม่นลูก <laughs> พอแล้ว เจ้าม่วนอยู่บ่ลูก อีพ่อว่าม่วนน่ะ
เบิ่งหน้า
เป็นไงลูก เจ้าบ่ได้ม่วนบ่ โอ้ อีพ่อนะ อีพ่อเฮ็ดนะลูก ตัวใดพ่อปิดเสียงอะ กดดูลูก
มอดไมค์ไหม
เออ กดดูลูกบัดนี้ กดดูบัดนี้ แม่ปิดอะ เสียงเสียดตอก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  มือแปะใส่เบิ่งดู ฮัด คักแท้นี่ กดเบิ่งดูลูก เพิ่นเมื่อยดิ้นนะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย บ่ อันที่ไปบังคับนั่งนี่ ป้าจ่อยก็บ่ได้บังคับให้เพิ่นนั่งไงพี่น้อง เพิ่นอยากนั่งเองเพิ่นเนาะ เพิ่นฝืนไปเองเพิ่นเด้ คือเต้นคือกระโดด
นอน
น่าน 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 ง่วงแล้วเฮ้ย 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 บ่ได้ค่ะ เอา ยังสงสัยอยู่เลย ยังอยากจับกดอยู่ สิหลับแล้วจักเลยนี่ ไปนอนบ่ ไปนอนบ่ลูก นอนปะ อีพ่อไปนอนเร็ว ง่วงบ่ลูก นอนไปซะปะ
นอนไป
ไป มื้ออื่นยังดิ้นอีกเนาะลุงเนาะ
เนาะ นอนไป
พ่อหากะซื้อถ่านมาใส่ให้พี่น้องเอ้ย ให้แล้วพ่อ
ไป
พอแล้วลุงเนาะ มื้ออื่นยังดิ้นเนาะลุงเนาะ มื้ออื่นเจ้าก็ดิ้นหมดมื้ออีกเนาะ บ่ยอมได้พ่อเอ้ย ให้เราอยากนอนติ
หาพ่อป่ะ หาพ่อป่ะ เฮ้ย อะไรเฮ้ย
แม่เก็บเด้อนี่เด้อ มื้ออื่นยังดิ้นเนาะลูกเนาะ
ไม่ใช่
ว้าย มานอนบ่ลูกปะ อีพ่อเอาลูกขึ้นมานอนพ่อ
ไปขึ้นนอนปะลูกปะ
เอาลูกขึ้นไปนอนไป ไปตบตูดนอนไป
เอา
คือสิไห้นะ
คือสิไห้ เอา เต้นซะ เอา
บ่อยากนอน อุ้ย สัตว์บาขี้ชบเพิ่น
<laughs> เห็นจะปูดปูดแท้นี่ จะปูดปูดแท้นี่ เฮ้ย ว่า
เจ้าบ่อยากนอนบ่ลูกบ่
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าจกปลั๊กไฟบ่ นี่เลยพี่บ้า ไฟสิไปเฮ็ดอันนั้น
แม่ซื้อมาแล้วอัน
ให้อัดแล้วบ่
ยัง ลูกยังบ่ทันได้จับได้ เดี๋ยวเพิ่นคานได้สิ ป้าจ่อยซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันอัดหูไฟเนาะ
อยากเป่าปูดบ่ เป่าปูดบ่ หึ เป่าปูดบ่ลูกบ่ หึ นอนนะ มาตบตูดนอนปะ
ให้พ่อตบตูดนอนไป ไปลองมึงอยู่ค่ะ
เอ๊บ มา ไป
อย่าเฮ็ดแบบนั้นลูกละ
ตบตูดนอนไป
อยากนอนได้นี่ได้ ไป พ่อเฮากล่อมนอนไป ไป
โอ้
อึบ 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 ไปนอน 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 ให้ได้สินอน ยิ้มเปื่อยเด้อ คิดว่าพ่อเพิ่น คิดว่าลูกเพิ่นสินອນບໍ່?
ຕົບຕູດມາ. ຫຼັບແລ້ວ ວາດສະໜານ້ອຍນອນແລ້ວ ລູກພໍ່ນອນແລ້ວ ອັນນີ້ ລູກພໍ່ນອນແລ້ວ. ໂອ້ ຫຼັບຕາ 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 ຕົບຕູດ ຕົບຕູດ.
ເອົາ ຈັບ ໄປຊົງຈິກ່ອນ.
ຊົງຈິ ຊົງຈິ
ຊົງຈິໃຫ້ກ່ອນ.
ຊົງຈິ ກິນຈິໄດ້ແມ່ນຫຼັບອັນນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນຈິແລ້ວບໍ່ໄດ້ຫຼັບອັນນີ້ນາ.
ແມ່ຊົງຈິ ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ. ເຮີ້ຍ
ກິນຈິກ່ອນຈັ່ງຊິຫຼັບບໍ່ລູກ. ຖ້າບໍ່ໄດ້ກິນຈິນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຼັບດອກນີ້ນະ. ເປັນຫວັດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກຢູ່ເຮືອນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ.
ປາກຕິດຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຫາຍແລ້ວ. ໂອ້ ເຊີນຊິນອນ ໝຸນໄປທຸກທີ່. ວາສະໜາຕາຈືນ ວາສະໜາຕາຈືນບໍ່? ວາສະໜາຕາຈືນ ວາສະໜາຕາຈືນບໍ່? ບໍ່ ຈະເອ
ຮ້ອນບໍ່ຈ້ຳ?
ຈະເອ
ຮ້ອນບໍ່ຈ້ຳ? ຊ່ວງນີ້ໃຫ້ລູກມັນອຸ່ນຕະຫຼອດຊ່ວງ ຮ້ອນບໍ່?
ທຳມະດາ ບໍ່ຮ້ອນ.
ນອນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ນອນແບບນັ້ນບໍ່?
ລູກຊິນອນແບບນັ້ນບໍ່? ກິນບໍ່ຈິ?
ຈິນອນມາ ຈິນອນລົງມາ.
ຊ່າງເລີຍ.
ມາ ຈິນອນມາ.
ນີ້ກໍຢ້ານເພິ່ນປົກ ເບິ່ງຊິ ເບິ່ງກວ່າເວລາຂານະ ໝຸນໄປທຸກທີ່.
ວ້າຍ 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 <laughs> ວ້າຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ກອດໝອນນອນ ອະ ກອດໝອນນອນ ກອດໝອນນອນໄດ້ນີ້ ນອນບໍ່? ເກັ່ງແທ້ນີ້ ເກັ່ງແທ້ນີ້ ນອນແທ້ນີ້ ລູກສາວຫຼ້າພໍ່ນອນແລ້ວ ບໍ່? ລູກສາວຫຼ້າກໍຢູ່ນີ້ ອັນນີ້
ສາວໂທນກໍຢູ່ນີ້ ມູນຄອນກໍຢູ່ນີ້ ລູກສາວດຽວ ບໍ່ຂຽວກໍວ່າ <laughs> ເພງ ເພງ ດຽວແມ່ເອົາຈີ້ໃຫ້ ແມ່ຈີ້ໃຫ້
ຈີ້ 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 ອ່ະ.
เอาลูก อ่ะ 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 สิจามบ่ เอาหงายขึ้นมาก่อนแหละกินกะ ไผสิป้อนเป็นนั่น ทู โดย เอา จับเองลูก
<laughs> อาหมาน้อยเอ้ย อาหมาน้อยเอ้ย เจ้าเป็นหมาบ่ เจ้าเป็นหมาน้อยบ่ อาหมาน้อยบ่ หืม แค่นั้นของแท้ อันนี้ละบ่ แค่นั้นของแท้บ่ หืม
หมอนข้างนี่มักขนาดได้นี่ แข้งเพิ่นนี่ เขี่ยหางเลยนะ
ตื่นกะเดิก
ตี 3 ตี 4 เดี๋ยวนี้ ค่า 5 เดือน แต่ตอน 4 เดือนน่ะมันสบายเนาะพ่อ จนว่าทั้งเดือนเลย นอนหมีบว่าทั้งเดือนเลย
แม่น
5 เดือนนี่นั่น ตื่นก็เลิก นอนก็เลิก
นี่
ตอนนั้นนี่ โอ้ย นอนนั่น นอนก็นอนแต่เว็น
ซึ้งแน่
นอนหมีบคืนเท่าแจ้ง เดี๋ยวนี้บ่หมีบได้ เดี๋ยวนี้พอหมีบมีแต่มุ่นไปอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนแล้ว
แต่ละเดือนบ่ได้คือเก่าเลย ฮัลโหล เพิ่นมักนอนกินแบบนี้ ปลาตกกินก็ยังในท้องฮ้องก็เกาะนิดหน่อยแหละ โอเคจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ จ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเนาะ มาเบิ่งลูกสาวป้าจ่อย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี กล่อมลูกสาวนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มืนตาเฉย ต้องตบตูดจังนอน สบายดี
ต้องบ่ให้มีเสียงนะ กล่อมเพิ่นนอน
ไป มีเสียง พี่น้องเอ้ย
เพิ่นสิบ่นอน